สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาแนะนำนะว่าในหน้าที่แบบฝึกหัดในหน้าที่ 78 กับ 79 ทำยังไงนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะเข้าไปที่กลุ่ม LINE เนาะเข้าไปที่กลุ่ม LINE ครูจะส่งลิงก์นะคะการเรียนรู้อยู่2อย่าง 2 เรื่องก็คือ 1 เรื่องของนกแดงไปหาหมูเขียว 2 ก็คือเรื่องศิลปินวาดภาพนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะพาน้องๆไปคลิกนะคะ ไปคลิกที่ LINE นะ ไปคลิกที่คอร์สได้เลยนะคะ พอคลิกไปนะคะ ก็จะไปสู่ในหน้าของ การเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้ เดี๋ยวครูขอเพิ่มอีกหน้าหนึ่งแล้วกันเนาะ จะเป็นในหน้าของการเรียนรู้หน้านี้นะคะ หน้านี้จะเป็นฐานการเรียนรู้ของนกแดงไปหาหมูเขียวนะ วิธีการเรียนรู้มีอย่างไรทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด 14 ด่านด้วยกันนะคะ ด่านแรกนักเรียนอาจจะเปลี่ยนนะคะ เป็นภาษาไทยก็ได้นะ แต่มือถือนี่ครูไม่แน่ใจ แต่สำหรับ PC หรือ iPad น่าจะได้อยู่นะคะ ก็จะเป็นภาษาไทย โอเค จากนั้นก็กดตกลงนะคะ ก็จะมีด่านอยู่ โดยให้นักเรียนเนี่ยนับว่าจะทำยังไง คิดวิธี มันจะมีการขึ้นไปข้างบน ลงข้างล่าง ไปทางขวา ไปทางซ้าย ในที่นี้จะเป็นช่อง ลักษณะของการเป็นช่องไป 1 2 3 4 5 ไปทางขวา 5 ครั้ง ถึงจะไปถึงหมูเขียวนะคะ นักเรียนก็เลือกเส้นทางนะ 5 ครั้ง ไปทางขวา 5 ครั้ง จากนั้นนักเรียนมั่นใจแล้วว่าน่าจะถึงแล้ว นักเรียนก็ไปที่ run หรือว่าวิ่งนะคะ จะสังเกตว่านกแดงก็จะวิ่งไปหาหมูเขียว ถ้าสำเร็จเขาก็จะมีกรอบนะยินดี แล้วก็ให้ไปด่านต่อไปนะคะ ในด่านต่อไปจะสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยเราใช้คำสั่งซ้ำๆเดิมๆกัน 5 ครั้ง นี่เขามีนะคำสั่งใหม่นะคะ คือคำสั่งคำว่า repeat repeat ก็คือการทำซ้ำนั่นเองนะคะบล็อกทำซ้ำนะ เราก็เมื่อกี้เราเดินไปทางขวา 5 ครั้งใช่ไหมคะ เราก็ใช้สีชมพูนี่แหละเป็นการทำซ้ำ5 ครั้ง แล้วก็เลือกไปทางขวาแค่อันเดียวเข้าไปอยู่ในตรงกลางระหว่างนะคะ แล้วเราก็ลองไป เมื่อกี้เราใช้ปุ่มไปทางขวา 5 อัน แต่เนี้ยเราใช้ปุ่มทำซ้ำแค่อันเดียว แล้วก็ไปทางขวา ก็สำเร็จเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูจะเล่นให้ดูสัก 3-4 ด่านละกันนะคะ แล้วก็จะไปอีกอันหนึ่งนะ อันนี้จะสังเกตว่านกแดงต้องขึ้นไปหาหมูเขียว 1 2 แล้วก็ 3 นักเรียนลองไป ถ้านักเรียนไปแค่ 2 ครั้งนะคะ นักเรียนไปแค่ 2 ครั้ง ลากมาแค่ 2 นักเรียนจะสังเกตว่า นกแดงเนี่ยไปไม่ถึงนะคะ ไปไม่ถึง เมื่อไปไม่ถึงเนี่ย เราก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่นะคะ หรือบางอันเนี่ยเราไปไม่ได้ละ เพราะว่าเขาจะให้เราใช้ได้แค่คำสั่งเดียว เขาบังคับว่าให้ขึ้นข้างบน ไปกี่ครั้งเมื่อกี้ ลองไป2ครั้งไหม ลองไปแค่2ครั้งดู รันไปเลยนะคะ ก็จะไปไม่ถึง ทีนี้เขาบอกว่าไปไม่ถึงนะ sorry ดูทำหน้า ดูนกแดงทำหน้า เราก็เปลี่ยนเป็นไป3ครั้งล่ะ แล้วได้ไหมไป3ครั้ง ลองรันดู ถึงนะคะ เราก็จะไปด่านต่อไป นักเรียนเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ทุกด่านนะ นักเรียนลากมาวางได้เลย ไม่มีถูกไม่มีผิด ในที่นี้เขาบอกว่าทำซ้ำ3ครั้ง ทำซ้ำ4ครั้ง มีคำสั่งมาให้นักเรียนแล้ว ดูแค่ว่านักเรียนจะต้องทำอะไร นกแดงอยู่นี่ อันแรกจะต้องเป็นเครื่องหมายลงนั่นเองนะคะ ลงมา3ครั้ง จากนั้นไปทางขวา ขวาอีก4ครั้ง เขาบังคับให้นักเรียนแล้ว นักเรียนก็ดู เดี๋ยวเอาอีกสักด่านนะ ด่านนี้5 ส่วนตั้งแต่6จนถึง14ลองทำเองนะคะ ด่านต่อไปสังเกตว่านกแดงจะต้องออกมาไปทางซ้าย1นะคะ แล้วก็ขึ้น 1 2 3 4 ขึ้นไป4นะ ขึ้นไป4 จากนั้นก็เลี้ยวขวา 1 2 1 2 3 ลองดูถ้าถูกจะไปถึงนะคะ ลองดูนะ ว่าขึ้นข้างบนไป 1 2 3 1 2 3 3 3แบบนี้นะคะ เปลี่ยนตัวเลขตัวนี้ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูเกมที่2กันนะคะ เกมที่2นะ เป็นศิลปินวาดภาพนักเรียน เป็นศิลปินวาดภาพนะคะ วิธีการก็คือถ้าเจอหน้าต่างนี้ก็กดปิดไป เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ นะคะ วาดเท้ามนุษย์ด้วยเส้นตกลง เส้นไปทางไหนนักเรียน เส้นไปทางขวา เราก็ลอง อันนี้จะง่ายนะคะ นะวาดได้แล้วก็จะไปด่านต่อไป ด่านต่อไปก็จะเป็นวาดรูปให้หนวดแมวนะ หนวดแมวจะสังเกต ถ้าเราไปแค่ครั้งเดียว แล้วลองเดินดู เราได้แค่ข้างเดียวของหนวดแมว ฉะนั้นเราต้องไปอีกครั้ง เพื่อให้หนวดแมวเนี่ยได้2เส้น เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการวาดอะไรเอ่ย จะเป็นการวาดบ้าน นักเรียนก็ลากไปเลย ดูตามจุดนะคะ ไปทางขวาอีก จากนั้นก็ขึ้นข้างบน ครั้งเดียวได้ไหม ไม่ได้ต้อง2ครั้งนะคะ ก็วิ่งไปแบบนี้ ก็จะได้บ้าน ด่านต่อไป เดี๋ยวครูจะเล่นให้ดูสัก5ด่านนะคะ เป็นด่านของอะไรเอ่ย ปราสาทนะ ก็จะไปทางขวา1 จากนั้นก็จะขึ้น1 แล้วก็ไปทางขวาอีก1 แล้วก็ลงมานักเรียนนะคะ ดูลักษณะจุดที่ให้เด็กต่อจุดกัน ดูศิลปินเดินนะคะ สำเร็จนะ อีกด่านหนึ่ง ด่านที่4 โอเคเลย ด่านที่4ต้องขึ้นข้างบนก่อนแล้วล่ะนะคะ ขึ้นข้างบน แล้วก็ลองดูว่าขึ้น2ครั้งไหม จากนั้นเสร็จแล้วนะคะ ถ้าสำเร็จก็จะไปด่านต่อไปได้ ด่านนี้ก็จะไปทางไหนเอ่ย ไปทาง ขวา1ขวา1นะคะ แล้วก็มีการจ้ำนะคะ จ้ำก็คือไม่วาดโปร่งๆไป จากนั้นก็เริ่มวาดอีก ลองดู ปึ๊บ จ้ำนะคะ ไม่วาด แล้วก็วาด นี่ โอเค ลองดูนะคะ ครูทำคลิปให้ลองดูแล้วเนาะ ลองดูกันนะคะ